กับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้พวกผมมาคิสเกมเมอร์ทีวี โอเคครับ เนื่องจากที่ผมหายไปนานสักวัน1 เดือนได้ครับ โอเควันนี้ก็เอาเด็ดๆเลยนะ ที่คนเฝ้ารอเลยนะ ก็คือ นี่ครับ จะมี2ตัวครับ หนึ่งนะครับ Garena แล้วก็ FIFA นะครับ นี่ Garena แล้วก็ FIFA ออนไลน์นะครับ จะเล่นในโทรศัพท์ได้ครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดูเลยนะครับ นี่คอยดูครับ นี่คือ Garena นะครับ โอเค ลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเค เนื่องจากของผมเน็ตมันช้านะครับ เน็ตมันช้ามาก โอเคครับ เกมลักษณะของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค FIFA ครับมันจะขึ้นได้อย่างนี้นะครับ รอสักครู่ครับตัวของผมเน็ตมันช้าไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ต้องใช้เน็ตเร็วๆด้วยนะครับนี่ไงมาแล้ว เน็ตช้าโอเค ถ้าไง ของ ท่านผู้ชมที่มีเน็ต เร็วๆอ่ะ เล่นได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ Garena นะครับ มันมีแบบว่าสุดยอดมากครับ มันมีเกมให้เรา มันมีเกมให้เราติดตั้งมากมายครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ใช้เน็ตตัวเองก่อนนะไม่ใช้ไวไฟ โอเคครับ สักครู่นะครับ โอเคครับเข้าไปใน Garena นะครับ นี่ มันใช้ไม้หลายเกมมากเลยนะครับ โอเคครับเราสักครู่หนึ่งนะครับ เน็ตช้า นี่ครับมันจะเริ่มมานะครับ เกมแรกก็เกมอะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้นะครับ เน็ตมันช้ามีเกมฮอนด้วยนะครับแล้วก็ FIFA ออนไลน์ แล้วก็PB ด้วยนะครับ PB แล้วผมก็ไม่รู้ครับว่า PB มันติดตั้งยังไง เกมมันก็ Headshot ก็มีครับ เกมก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็นี่ครับที่เป็นรูปวงล้ออยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันจะ เลือกเกมนะครับแล้วก็เราหมุนวงล้อ แล้วเราก็จะได้ของไปนะครับ เน็ตช้ารอสักครู่ โอเคถ้ายังไงท่านผู้ชมก็ ไปเข้าเล่นกันเองครับ มาถึงวิธีการดาวน์โหลดเลยครับ โอเคตามผมเลยนะครับ โอเคครับ เข้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า Garena Gas นะครับ Garena Gas นะครับ แล้วกดค้นหาไปเลยครับโอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับแล้วก็ให้กดเข้าอันนี้นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ครับ อันนี้นะครับผมเน้นนะครับให้อันนี้นะครับ Garena MOBILE นะครับผมไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ Garena ประเทศไทยคลิกเข้าไปเลยครับอันนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค โอเคเน็ตช้า โอเคมันก็จะมีลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม ลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ ที่ไปยัง Garena Mobile Office อะไรเนี่ยครับนี่ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ โอเคครับรอสักครู่ครับ โอเค ครับ รอสักครู่นะโอเคครับมันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ไหมนะครับ โอเคนี่คืออะไรวะ วันมากมายจากเกมที่คุณชอบ ให้มีเลือกเกมครับนี่ลุ้นครับ มี อะไรวะ ฟ้าอะไรประมาณนี้ โอเคจอดฮอนนี่ แล้วก็ให้คลิกตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า กัส เปลี่ยนเป็นแอป เกม หน้า เปลี่ยนเป็นแอป Garena ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับเขียน แล้วก็ด้านล่างที่เป็นรูป Android ครับที่ มันจะเขียนว่า จุด APK แล้วก็ Android นะครับนี่นะครับ ตอนแรกถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดมันจะเป็นสีแดงครับคลิกเข้าไปเลยครับ โอเค รอสักครู่นะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วมันจะเขียนว่าเริ่มต้นดาวน์โหลดนะครับ นี่มันก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ พอจะมาหน้านี้ได้ไหมครับโอเค ก็รอไปเลยนะครับ นี่ครับมันจะขึ้นมาให้นะครับ 20.18 MB นะครับนี่ครับอันนี้นะครับ รอไปเลยครับ โอเค รอไปเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้ง เลยนะครับ พอติดตั้งมานะครับ โอเค พอติดตั้งมาใช่ไหมครับ รอสักครู่นะครับ เครื่องช้า พอติดตั้งมา มันก็จะได้ตัวนี้ครับ Garena ตัวนี้นะครับ ก็ใครอยาก ดาวน์โหลดเกมอะไรครับให้คลิกเข้าไปเลยครับที่ Garena แต่วันนี้ผมจะสอนดาวน์โหลดFIFA ก่อนนะครับ โอเค รอสักครู่ครับเน็ตช้า โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ เนื่องจากเน็ตของผมมันช้ามากเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ต้องขอประทานไปด้วยนะครับเน็ตของใครที่เร็วๆก็คงจะเล่นได้เร็วกว่านี้นะครับ ตัวของผมมันช้า โอเคมันก็จะนี่ครับ เกมมันจะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ใครที่อยากดาวน์โหลดเกม FIFA นะครับ มันจะเขียนที่คำว่าเปิดนะครับตอนแรกของผมนะของใครที่เข้ามาใหม่ๆนะมันเขียนว่าติดตั้งเหมือนของนี่ครับเอชอเนี่ยครับ มันจะขึ้นมาว่าติดตั้งครับให้ติดตั้งไปนะครับพอติดตั้งเสร็จแล้ว มันจะเขียนว่าเปิดนะครับโอเค เปิดอย่างนี้ก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ วงล้อนี้ครับ โอเค รอสักครู่ครับ วงล้อนำโชคนะครับ โอเคเอาใหม่ วงล้อนำโชค โอเคครับ เอาใหม่ มันไม่ได้หรอกครับเนื่องจากเน็ตมันช้านะครับ โอเควงล้อนำโชคครับ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมก็ เข้าไปเล่นกันเองเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ